อยู่ยายนินเอ้ย ดูแมวค่อยสิ <laughs> แมวแต่ละตัวนะ มันบ่ได้ใช่ย่อยเด้อค่ะทุกคน มันต้องได้ไลฟ์บ้างเนาะ ของยายนินก็ไลฟ์บ้าง ของยายนิน เอ้า เบิ่งดู เว้ายังบ่ทันขาดคำ เอ้า ตายแล้ว เออ อย่าดื้อเลย ดอกหญ้าก็น่าเห็นใจทุกคนเอ้ย ใครไปว่างก็ไปซอยเพิ่นเด้อ งั้นทำอะไรก็ ของยายนินนี่ไม่มีปัญหาหรอก เพิ่นไลฟ์ดูสระ ดูปลา ดูน้อง <laughs> ดูน้องน้ำว้า เอ้า มาอีกแล้ว ตายแล้วสิเจ้าเอ้ย มันจะไม่มีปัญหา อันที่ของเราเนี่ยมีปัญหา ข้อความก็โดนเหรอ สติกเกอร์ ที่เห็นน่ะ สติกเกอร์อย่างเดียวไง ข้อความ ส่งข้อความก็โดนเหรอ เอา อันที่คนมาส่งให้เธอเยอะๆ ฉันก็หวาดเสียวอยู่นะ อันที่คนส่งข้อความเยอะๆ นะ เกินห้าแถวก็โดนคนเดียวใช่ไหม ไม่ใช่สติกเกอร์ใช่ไหมเธอ ดอกหญ้าทักทายเด้อ ยายนินเด้อ ข่อยเมื่อยนำแมวข่อยเด้อ ข่อยจะขึ้นให้มันครบชั่วโมง 7 นาที เอา ไปโน่น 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 นั่งโน่น ข้อความก็โดนเหรอ โดนนั่น ว่าแล้ว ฉันเห็นคนไปส่งข้อความให้เธอรัวๆ นะ ฉันก็หวาดเสียวกับเธออยู่ กลัวเธอโดนปิดกั้นเนาะ ทำอะไรก็นั่นแหละ ตอนนั้นที่ฉันไปหาเธอ ฉันก็ส่งสติกเกอร์พิมพ์กับเธอเยอะๆ นะ ฉันก็โดนนะ เครื่องนั้นฉันโดนเลยนะ เพิ่งดีขึ้น สวัสดีค่ะคุณเคน <laughs> ขอบคุณเด้อ มาให้กำลังใจ เอา เดี๋ยวให้ประแจเพิ่นก่อน ขอบคุณนะคะ ของคุณเคนนี่ก็ยังไม่ได้ไปดู ยังไม่ได้ไปเบิ่งคลิปให้เพิ่นเลย น้องรวย ส่องแต่แมว ส่องแต่แมวนี่ก็ ถ้ามุมเดิมๆ ก็โดนค่ะ ทักทายหมอลำเด้อ <laughs> คุณเคนทักทายหมอลำเด้อ คุณเคนไม่เห็นได้ไลฟ์เลยเนาะ ลงคลิปลงวิดีโออย่างเดียว แต่ถ้าเราลงคลิปเยอะนี่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาหรอกเนาะ แต่ของเรานี่ผัด มันว่าแหละ เดี๋ยวนี้ทำอะไรก็โดนค่ะทุกคน เอา ทำอะไรก็โดนค่ะทุกวันนี้นะ ทำอะไรก็โดนทุกคนเอ้ย ก็ระวังค่ะ อันนี้ก็โดน คลิปไลฟ์ก็โดนย้อนหลังเยอะ เดี๋ยวจะไปแก้อยู่ เดี๋ยวจะไปลบ มันไม่มีประโยชน์ไปแล้วล่ะ เนาะ ลบไปเลยคลิปไลฟ์นะ เพราะว่าเวลาเราผ่านแล้วไง แมวบ้านนี้น่ารัก <laughs> เหมือนกันเลย โอ้ บ่ได้น่ารักเด้อ ทีวีสิพังล่ะ ซ่อมทีวีให้ยายค่ะ ยายก็ฮ้ายอยู่ แมวไปเฮ็ดทีวี คอมพิวเตอร์ ขวง แมวบ้านนี้ขวง <laughs> คอมพิวเตอร์เลยจะจอดไปดูให้เพื่อน มันตรงคีย์บอร์ดเลยนะ มันนั่งเลยนะ นะ เดี๋ยวใครก็อย่าลืมไปให้กำลังใจอันดอกหญ้าเด้อทุกคนเด้อ โอเค นี่ก็ลงคลิปอย่างเดียวเนาะ เกณฑ์บ่เห็นเพิ่นไลฟ์ บ่เห็นเพิ่นไลฟ์อะ เพิ่นก็ยังโอเคเนาะ โอเคเนาะ ของเราก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ถ้าไลฟ์อะไรแปลกๆ เพิ่นก็จะมานะ <laughs> สวัสดีค่ะน้องวี <laughs> เอาอีกช่องน้องวีมาอีกช่อง ขอบคุณมากค่ะน้องวี เอามาเบิ่งแมว แมว แมวเซาดื้อละ เมื่อวานไปนาทั้งวันเลย อ๋อ เออ ใช่ไหม ใช่ไหม เดี๋ยวถ้าว่าง ถ้าว่างกลางวันก็จะเข้าเธออยู่ ดอกหญ้าเอ้ย ฉันก็เห็นใจอยู่นะ อีกเดือนกว่าเนาะ แต่อีกช่องหนึ่งไม่น่าจะมีปัญหาเนาะ สวัสดีค่ะพันคำ <laughs> เลิฟ 12 ขอบคุณมาก พารวยก็เหมือนกันค่ะทุกคน ไม่ค่อยได้เข้าใครเท่าไหร่เนาะ อีกช่วงหนึ่งก็โทรศัพท์เอาไปซักสองเครื่อง เพิ่งไปถอยเครื่องใหม่มาค่ะทุกคน ก็เลยแบบมีเครื่องโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวค่ะ แว้นก็ไม่ได้เยอะ ได้แต่จอดหลังบ้านให้เพื่อน เน้นจอดหลังบ้านให้เพื่อน เพราะว่าอะไร ก็ยังพอมีคอมอยู่เครื่องหนึ่งค่ะทุกคน <laughs> ไปหน้าไลฟ์นี่ก็ไปไม่ได้เยอะ จ้า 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 ขอบคุณมาก ไปหาเพื่อนเลยเนาะ ไปหาเพื่อนเลย ไปหาเพื่อนเลย เพื่อนจะได้ไอ้นั่นเนาะ จะได้ช่วยๆ กันเนาะ ฝากช่องดอกหญ้าด้วยเด้อทุกคนเด้อ อีกเดือนกว่า อีกเดือนกว่าเนาะ